พอดีว่ามันฟลุกอะค่ะ พอดีว่ามันฟลุกคำว่าฟลุกหรือว่าบังเอิญ ในภาษาญี่ปุ่นพูดยังไง ถ้าเราต้องการจะบอกว่าฟลุกนะคะ มันฟลุกหรือว่าบังเอิญเนี่ย เอาคำนี้ไปใช้ได้เลยคำว่าทามะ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 แปลว่าฟลุกหรือว่าบังเอิญนะคะ ซึ่งในบางกรณีก็จะให้ความหมายว่าฟลุกหรือว่าในบางกรณีก็จะหมายถึงบังเอิญนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้กันในกรณีแรก สมมุติว่าการสอบที่ผ่านมาอ่ะสมมุติว่าสอบ เจ แอล พี ที ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราสอบผ่านนะ เราสอบผ่านแล้วก็คนญี่ปุ่นก็ชมเรานะเขาก็ชมเราว่าซาสึกะเอซังเดสเนะสมมุติว่าเราชื่อ A <laughs> สมมติว่าเราชื่อ A ซาสึงะเอซังเดสเนะสมแล้วที่เป็นคุณ A นะ สมแล้วที่เป็นคุณนะคะ ซึ่งก็เป็นการชมนั่นแหละนะคะ ซึ่งการชมภาษาญี่ปุ่นก็ชมได้หลายแบบ บางทีเขาอาจจะไม่ใช้คำว่าเก่งก็ได้ แต่เขาอาจจะใช้คำนี้ซาสึงะเอซังเดสเนะสมแล้วที่เป็นคุณ A นะคะ คือแบบเก่งอะเลิศอะสมแล้วที่เป็นคุณ แล้วถ้าเราต้องการจะตอบว่าไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ มันฟลุกค่ะ ฟลุกนะคะ เราก็สามารถตอบได้ว่า いえたまたまですいえたまたまですนะคะ ไม่หรอกค่ะ มันฟลุก ไม่ขนาดนั้นหรอก มันฟลุกค่ะ คือเป็นการตอบแบบถ่อมตนนะนะ แบบว่า อุ้ยไม่หรอกค่ะ มันฟลุกนะคะ มันฟลุกนะ มาดูกรณีที่สองนะ สมมุติว่าเราไปเดินตลาด อ่า ไปเดินตลาดนะ แล้วแบบว่าบังเอิญนะ บังเอิญเจอคุณ A นะ หรือว่าฟลุก ฟลุกเจอคุณ A แบบว่าไม่ได้แบบนัดหมายแล้วบังเอิญเจอนะ กรณีนี้หมายถึงบังเอิญมากกว่าใช่ไหมภาษาไทยเราคือบังเอิญเจอたまたま A さんに会いましたたまたま A さんに会いましたたまたま A さんに会いましたนะคือบังเอิญเจอคุณ A ซึ่งคำว่าทามะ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 ในประโยคนี้เนี่ยก็จะให้ความหมายเดียวกับคำว่ากูเซนกูเซนนะคะที่แปลว่าบังเอิญนะคะกูเซนนี่เอซังนี่ไอมาชิตะกูเซนนี่เอซังนี่ไอมาชิตะกูเซนนี่เอซังนี่ไอมาชิตะนะคะก็คือเจอคุณ A โดยบังเอิญสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็มีคอร์สออนไลน์มาฝากหลายคอร์สเลยนะคะ ทั้งคนที่เริ่มต้นนะคะ แบบว่าไม่มีพื้นฐานต้องการเริ่มต้นนะคะ ก็มีคอร์สสำหรับคนเริ่มต้นให้ หรือใครที่มีพื้นฐานมาแล้วต้องการเน้นสนทนานะคะ แบบว่าเวลาจะพูดยังสับสนในเรื่องของการเรียงประโยคยังตะกุกตะกักอยู่นะคะ ก็สามารถมาฝึกกันได้นะคะ ในคอร์สที่สำหรับคนที่มีพื้นฐานมาแล้ว แต่ว่าเน้นสนทนาแบบเจาะไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์ หรือใครจะติวสอบ เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม นะคะ ก็มีคอร์สให้เหมือนกัน เดี๋ยวจะแชร์รายละเอียดคอร์สต่างๆไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะคะ ใครสนใจคอร์สไหนก็สามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ข้างล่าง แล้วก็ทักข้อความมาได้ในกล่อง inbox วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่าดูมาฝากกันเพียงเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า มาตาเนะ。